สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกันใหม่ครั้งหนึ่งในเช้านี้นะครับเมื่อสักครู่นี้มี ความผิดพลาดเทคนิคนิดหน่อยนะครับไม่จัดเรื่องไมโครโฟนให้เรียบร้อยตอนนี้เรียบร้อยแล้วนะครับเรียบร้อยแล้ว โอเคนะครับ วันนี้ผมมาเรื่องหัวข้อเรื่องของเบาหวานแห้ง เบาหวานที่สูญเสียกล้ามเนื้อนะครับผมพูดเรื่องนี้หลายครั้งแล้ว พูดกันเยอะเพราะว่า เราเติบโต นะครับซีเกรนเติบโตในธุรกิจสุขภาพอันนี้มานานเกือบ30 ปีเนี่ยนะ เติบโตมาด้วยเหตุที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของเบาหวานเป็นส่วนใหญ่ และมีความชำนาญมีความสามารถมากในการที่จะจัดการเรื่องเบาหวาน มีความรอบรู้ที่กว้างขวางเรื่องของเบาหวานมากนะครับ และส่วนใหญ่ที่เป็นผู้บริโภค แล้วก็ใช้ข้อมูลของผมเองก็เป็นข้อมูลก็เป็นผู้บริโภคที่เป็นเบาหวานเป็นส่วนใหญ่นะ แต่ก็ <coughs> เราพูดเรื่องอื่นไปหลายเรื่องแล้ววันนี้ก็กลับมาใหม่ เรื่องของเบาหวานแห้งเพราะว่าเผอิญมีท่านผู้ชม รายใหม่ที่เพิ่งมารู้จักกับซีเกรนใหม่ๆนะครับก็อยากจะรู้เรื่องของเบาหวาน คือเป็นเบาหวานแห้งอยู่อะนะครับเป็นเบาหวานแห้งอยู่แต่ว่าอยากอ้วน อยากอ้วนอยากน้ำหนักตัวเพิ่มต่างๆพวกนี้ อันนี้เป็นความรู้ที่ผมจะพูดในวันนี้ นะครับ ท่านที่เป็นเบาหวาน ที่สูญเสียกล้ามเนื้อก็คือเป็นเบาหวานแห้ง การที่ท่านอยากอ้วนอยากมีน้ำหนักตัวเกินอยากกล้ามเนื้อเพิ่ม ความคิดนั้นโอเคเข้าใจได้แต่เป็นความคิดที่ข้ามขั้นตอน นะครับเป็นความคิดที่ข้ามขั้นตอนไม่สามารถทำได้ ทำยังไงก็ไม่ได้ นะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่ท่านที่เป็นเบาหวานแห้งเนี่ยนะหรือสูญเสียกล้ามเนื้อเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ย มักจะอยู่ภายใต้การกิน ยาแผนปัจจุบัน ข้อผิดพลาดข้อหนึ่งที่ผมเจอบ่อยมาก คือมีท่าน ผู้ชมที่ส่งผลเลือดมาให้ดูโอ้ยน้ำตาลดีมากเลยนะน้ำตาล90เองปกติเลย น้ำตาลสะสมก็ดีมากเช่นเดียวกัน 5.7 เท่านั้นเอง แต่ว่าน้ำหนักตัวไม่เหลือเลย สูง170แต่หนัก50อย่างเงี้ย นะครับ ก็คือเป็นคนที่ผอมมาก หนัก50ในขณะที่สูง170นี่ นึกภาพออกเลยเหมือนคนที่สูงชะลูดไม่มีกล้ามเนื้อเลย กล้ามเนื้อลีบทั้งแขนทั้งขาทั้งลำตัวทั้งอย่างหมดกล้ามเนื้อหมดสภาพเลย แล้วก็บ่นว่าอยากอ้วน อยากอ้วนอยากมีกล้ามเนื้ออยาก น้ำหนักตัวเพิ่มขึ้น อันนี้เป็นความคิดที่ข้ามขั้นตอนยังเป็นไปไม่ได้ บอกก่อนนะยังเป็นไปไม่ได้ ท่านที่จะเป็นไปได้ก็คือเรื่องของต้องมาทำความเข้าใจกับเรื่องของน้ำตาลสะสมเสียก่อน กับเรื่องของการกินยาแผนปัจจุบันเสียก่อน เพราะคนที่เป็นเบาหวานแห้งและกินยาแผนปัจจุบันอยู่ ท่านไม่สามารถเพิ่มน้ำหนักตัวได้ ไม่มีทาง นะครับไม่มีทาง นอกจากว่าท่านต้องใช้ยาหนักมาก ใช้ยาเยอะแล้วก็กินข้าวกินแป้งกินคาร์โบไฮเดรตกินน้ำตาลมาก นะครับ อาจจะอ้วนได้ด้วยไขมันที่เพิ่มขึ้น แต่ยาในปริมาณ มากมายที่กินเข้าไปเนี่ยมันไปกดน้ำตาลไว้ ทำให้ดูดี คือเราน้ำหนักตัวเพิ่มก็จริงนะครับ แต่เพิ่มด้วยไขมัน อันนี้ไม่มีประโยชน์ นะครับอันนี้ไม่มีประโยชน์ แล้วก็ในระยะยาวเนี่ยคนเหล่านี้มีโอกาสที่จะเป็นไตวาย สูงมากเพราะผลข้างเคียงจากการที่ กินยาเคมีเยอะๆปริมาณเยอะๆเนี่ยนะครับ เพื่อต้องการให้น้ำหนักตัวเพิ่มขึ้นด้วยการไปกินอาหารมากขึ้น ก็ทำไม่ได้นะครับทำให้ไตวายง่ายขึ้น เพราะการที่เราจะเอาน้ำหนักตัวเพิ่มขึ้นได้ในขณะที่เราเป็นเบาหวานแห้งเนี่ย เราต้องโหมการกินแป้งใช่ไหมการกินแป้งการกินข้าวการกินมันการกินอาหารที่มีพลังงานเยอะๆ ต้องกินเยอะๆทีนี้มากินเยอะปุ๊บน้ำหนักตัวน้ำตาลก็จะขึ้นใช่ไหม เมื่อกินเยอะน้ำตาลขึ้นก็ต้องหาวิธีการเอายามากดน้ำตาลไว้ ดังนั้นยาที่จะกดน้ำตาลในขณะที่ท่านกินปริมาณแป้งน้ำตาลเยอะเนี่ย การใช้ยาต้องใช้ยาในปริมาณสูง และก็ในปริมาณมาก ดังนั้นการที่เพิ่มน้ำหนักตัวในขณะที่ท่านเป็นเบาหวานแห้งอยู่ ก็เพิ่มด้วยการเพิ่มไขมัน จากการกิน คาร์โบไฮเดรตกินอาหารประเภทมีพลังงานเยอะนั่นเองนะครับน้ำตาลก็จะสูงขึ้น ที่พอน้ำตาลสูงขึ้นก็แก้ที่ปลายเหตุก็คือการกินยา กดน้ำตาลไว้ ความสำเร็จแบบนี้ผมถือว่าไม่สำเร็จผมถือยังอยู่ในความล้มเหลวอยู่นะครับแล้วก็ผลข้างเคียงจะปรากฏเยอะ <coughs> สักวันหนึ่งท่านจะกลายเป็นคนที่ ไตเสื่อมไตวายแล้วก็ต้องฟอกไต แล้วก็โรคอื่นๆจะเข้ามาแทรกซ้อนอีกเยอะแยะหลายโรคทีเดียวนะครับ ดังนั้นการที่เราเป็นเบาหวานแห้งอยู่ผอมอยู่กินยาอยู่ ทำอย่างไรถึงจะให้น้ำหนักตัวเพิ่มขึ้นได้ ก็จะต้องปรับโภชนาการใหม่ นะครับ ปรับโภชนาการใหม่ซึ่งปัจจุบันเนี่ยศูนย์ซีเกรนสามารถที่จะวางแผนเรื่องโภชนาการให้สำเร็จได้ ด้วยการ สามารถที่จะสร้างกล้ามเนื้อให้เพิ่มขึ้นได้ ทั้งที่ณขณะนี้ท่านยังมีน้ำตาลสะสมสูงอยู่นะ ซึ่งเมื่อก่อนทำไม่ได้ เมื่อก่อนน้ำตาลสะสมสูงๆเนี่ย8 9 10 11 12 13พวกนี้ แล้วก็ผอมแห้งเป็นกล้วยปิ้งเลยนะแบนเลย อันเนี้ยเมื่อก่อนเนี้ยกว่าจะทำให้น้ำหนักตัวเพิ่มขึ้นได้เนี่ยจะต้องลดน้ำตาลสะสม ที่สูง8 9 10 12 3เนี่ยให้ลงมาเหลือต่ำกว่า6ซะก่อน ให้ลงมาต่ำกว่า6เสียก่อนโดยที่ไม่กินยา นะครับคุมอาหารก็คือกินอาหารทดแทนที่ผมทำขึ้น แล้วก็อยู่ในแทร็กหรืออยู่ในข้อปฏิบัติที่ผมวางแผนอย่างเคร่งครัด ซึ่งหลายท่านทำได้ น่ายินดีมากนะครับจนน้ำตาลสะสมลดต่ำลงมาต่ำกว่า6ได้ กล้ามเนื้อมาเองครับ กล้ามเนื้อมาเองน้ำหนักตัวขึ้นมาเอง แต่ก็ช่วยด้วยการออกกำลังกายด้วยนะครับ นั่นคือวิธีการว่าก่อนที่จะทำ แบบนั้นซึ่งใช้เวลานาน ใช้เวลาเป็นปี แต่ตอนนี้ตั้งแต่เรามีตัว อะมิโนไบซีเกรน นะครับเรามีตัวทอรีนต่างๆพวกนี้ สามารถเป็นทางลัด ให้เพิ่มน้ำหนักตัวได้ด้วยการที่เราใช้ หลักการทางการคุมอาหาร ก็คือคุมอาหารเหมือนเดิม เป็นข้อปฏิบัติ8ข้อเหมือนเดิมที่เราวางแผนให้เหมือนเดิมนะครับแต่ว่า หลักการของการเพิ่มน้ำหนักตัวนั้นก็คือใช้ตัวกรดอะมิโนเพิ่มขึ้น ใช้ตัว L-arginine เพิ่มขึ้นใช้ตัวทอรีนเพิ่มขึ้นใช้ตัวแอมโดไบซิเกรนเพิ่มขึ้น3ตัวนี้ นะครับกลุ่ม3ตัวนี้ ใช้ร่วมด้วยนะครับใช้ร่วมด้วยเพื่อ กระตุ้นให้เกิดการสร้าง มวลกล้ามเนื้อให้เร็วขึ้น แต่ว่าต้องอยู่เงื่อนไขข้อหนึ่งสำคัญมากคือต้องไม่กินยานะ ต้องไม่กินยา ถ้ากินยาอยู่กระบวนการที่ใช้ไม่ได้ต้องลบออกก่อน เพราะถึงอย่างไรการที่จะรักษาเบาหวานให้มีอาการดีขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติจริงๆอันนี้ต้องปฏิเสธยานะครับ ยาแผนปัจจุบันกินไม่ได้ ใช้ไม่ได้นะครับต้องเข้าใจตรงนี้ก่อน ดังนั้นคนที่อยากจะอ้วนขึ้นหรือมีน้ำหนักตัวเพิ่มขึ้นในขณะที่เป็นเบาหวานแห้งนั้น ต้องเข้าใจก่อนว่าการใช้ยาจะเป็นตัวก่อกวน นะครับจะเป็นตัวก่อกวนให้เราหลงทางอยู่ตลอดเวลา อย่างที่ผมพูดเมื่อกี้เนี่ย คนที่เป็นเบาหวานแห้งมาก่อนสามารถอ้วนได้ด้วยการกินคาร์โบไฮเดรตใช่ไหม เมื่อกินคาร์โบไฮเดรตมากน้ำตาลก็ร่างกายก็สะสมไขมันสูงขึ้นสูงขึ้น น้ำหนักตัวเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นแต่ว่าท่านต้องกินยาเยอะ นะครับท่านต้องกินยาเยอะซึ่งวิธีนั้นเป็นวิธีการที่ทำลายร่างกายตัวเอง ทำลายไต ทำลายหลอดเลือด ทำลายระบบของพลังงานของร่างกายโดยสิ้นเชิง สุดท้ายท่านก็จะต้องอยู่ตกในสภาวะที่เป็น ผู้ป่วยที่มีโรคซับซ้อนต่อไปนะครับอันนั้นเป็นวิธีการที่ผมไม่ศรัทธาไม่แนะนำแต่ว่าถ้าเผื่อเราใช้วิธีการควบคุมอาหารถูกต้อง จิตใจต้องเข้มแข็งก่อน ความรู้ต้องมีก่อน อย่าคิดข้ามขั้น บางคนคิดข้ามขั้นอย่างที่ผมพูดตอนต้นนะ อยากหนักตัวเพิ่มขึ้นทำยังไงดีเป็นเบาหวานแห้ง นั่นคือคิดข้ามขั้นไปแล้วต้องถามว่าทำอย่างไรดีน้ำตาลสะสมถึงจะลดอย่างนั้นมากกว่า นะทำไงดีน้ำตาลสะสมถึงจะลดแล้วมี กล้ามเนื้อเพิ่มขึ้นถ้าคำถามแบบนี้แสดงว่าท่านถามอย่างมีความรู้ ถามอย่างมีความเข้าใจ นะครับ ต้องเอาน้ำตาลสะสมลงก่อน เมื่อก่อนนี้แต่เดี๋ยวนี้ไม่จำเป็นต้องเอาน้ำตาลสะสมลงแล้ว เราสามารถควบคุมน้ำตาลสะสมให้ลดลงลดลงลดลงได้จากสูงมาต่ำได้ พร้อมๆกันกับสร้างกล้ามเนื้อเพิ่มขึ้น นั่นหมายความว่าการที่มีโภชนาการในปัจจุบัน ศูนย์ซิเกรนมีสูตรอาหาร สำหรับที่จะช่วยให้ท่านผู้ชมที่เป็นเบาหวานแห้ง สามารถมีกล้ามเนื้อเพิ่มขึ้นได้ ในขณะที่ยังเป็นน้ำตาลสะสมอย่างสูงอยู่ แต่ท่านจะต้องกินอาหารตามแผนของเรา ต้องปฏิบัติตัวตามข้อกำหนดของเราอย่างเคร่งครัด ซึ่งมี8ข้อด้วยกัน ในขณะที่น้ำตาลสะสมสูงเนี่ยลดลงมานะครับ แต่กล้ามเนื้อเพิ่มขึ้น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  ก็กลายเป็นคนที่แข็งแรง แต่เงื่อนไขมีอยู่ข้อหนึ่งคือต้องไม่กินยา นะครับต้องไม่กินยา ถ้ากินยานี่ process นี่ทำไม่ได้ สิ้น ล้มเหลวโดยสิ้นเชิงนะครับล้มเหลวโดยสิ้นเชิง ดังนั้นหลายท่านที่เป็นเบาหวานแห้งเนี่ยนะผมอยากจะแนะนำก่อนว่า วิธีการที่ท่านจะแก้ไขได้นั้นท่านจะต้องหาแหล่งข้อมูลที่เป็นความจริงแล้วก็ถูกต้องเสียก่อน ผมมั่นใจเลยว่าศูนย์สิเกณฑ์ของผมเองเนี่ย เป็นแหล่งข้อมูลที่ถูกต้องที่สุดแล้วของการที่จะปราบเบาหวานได้ นะครับ เป็นข้อมูลที่ถูกต้อง แล้วก็ เรามีอุปกรณ์เรามีเครื่องช่วย เรามีชุดอาหาร ที่เรามีโรงงานผลิตของเราเองนะครับ ผลิตขึ้นมาเพื่อที่จะเอามาเป็นข้อปฏิบัติให้กับท่านผู้ชมที่เป็นปัญหานี้แหละ เอาไปใช้ แต่ต้องใช้อย่างมีความรู้ แล้วก็ใช้อย่างมีความเข้าใจ ดังนั้นก่อนตอนนั้นตอนที่ท่านเป็นเบาหวาน แห้งแล้วก็อยากจะเอาน้ำหนักตัวเพิ่มขึ้นเนี่ย จุดเริ่มต้นของการมีการแก้ไขสิ่งนี้ก็คือจะต้องแก้ไขด้วยการมานั่งคุยกันซะก่อน มาปรับความรู้กันก่อน นะครับมาปรับความรู้กันก่อน เพราะท่านได้มีคำถามว่าเป็นเบาหวานแห้งอยู่เนี่ยนะอยากจะอ้วนอยากมีน้ำหนักตัวเพิ่มขึ้นทำอย่างไร อันนี้ก็รู้แล้วว่าถ้าถามแบบนี้แสดงว่าท่านขาดความรู้ นะครับท่านขาดความรู้ท่านยังไม่มีความรู้ เรื่อง process ต่างๆเหล่านี้เลย มีแต่ความอยากหายนะครับแบบนี้เองนะครับ ดังนั้นต้องเริ่มต้นจากการมาคุยกัน และการมาคุยเนี่ยจะต้องมีการวางรากฐานของจิตใจที่เข้มแข็งด้วย เพราะท่านจะต้องฟันฝ่าอุปสรรคบางประการของการกินอาหาร ชุดที่เราวางแผนให้ มันอาจจะเป็นอาหารที่ท่านไม่ถูกใจ เป็นอาหารที่ จะต้องงด กินของอร่อย ที่ท่านเคยชอบ แต่เป็นของอร่อยที่มันทำลายสุขภาพ แบบนั้นก็ต้องสู้กับมันให้ได้ นะครับ งั้นจิตใจต้องเข้มแข็ง จะต้องพร้อมในการปฏิบัติศรัทธาต้องมาก่อนนะ ศรัทธาต้องมาก่อนแล้วก็ตามด้วยวิริยะ ความภาคเพียร ในการปฏิบัติอย่างแท้จริง งั้นความเชื่อต้องมาก่อนศรัทธามาก่อนนะครับแล้วก็ตามด้วยข้อปฏิบัติ วิริยะที่ มีความเข้มแข็งมีความสม่ำเสมอ สู้ไม่ถอย นะครับสู้ไม่ถอย ดังนั้นการที่เราจะเป็นเบาหวานแห้งแล้วอยากจะสู้กับมันได้เนี่ยนะ ผมมีความรู้สึกว่า อยากจะให้ท่านมาพบผมก่อนนะ แต่ส่วนมากก็ไม่ค่อยมากันนะ ไม่ค่อยมากันไม่ทราบเป็นเพราะอะไรหรืออาจจะไม่เชื่อหรืออาจจะยังไม่พร้อม อาจจะอยู่ไกลไปหรือเปล่าต่างๆนะหรือกลัวนู่นพะวงนี่หรือเปล่าเนี่ยผมไม่แน่ใจ แต่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยมากัน ทีนี้ถ้าเผื่อท่านไม่มากันความรู้ความเข้าใจ กำลังใจมันก็ไม่เกิด ใช่ไหมครับเพียงแต่ถามไปผ่านๆไป ถามผ่านๆไปแล้วก็ไปใช้ วิธีอื่นไปกินยงกินยาไปกิน สมุนไพรไปกินอาหารเสริมอื่นๆเข้ารกเข้าพงไป ผิดวิธีไปอันนั้นก็เป็นสิ่งที่เป็นกันเยอะนะครับเป็นกันเยอะ ดังนั้นวิธีการที่จะต้อง เข้มจะต้อง ให้มันถูกต้องจริงๆนะก็คือเรื่องของการตัดสินใจ ท่านต้องมีความอยากหายจริงๆอยากหายแบบ หาความรู้ด้วย หาอย่างถูกต้อง หาอย่างมีความรู้ นะครับแล้วก็ปฏิบัติตัวให้ถูกต้องอย่างมีความรู้จริงๆถ้าท่านเชื่อถือศูนย์ซีเกรนท่านเชื่อถือผม ติดต่อมานะครับติดต่อมาแล้วก็ขอความกรุณา สิ่งไหนที่ผมบอกไปแนะนำไปให้คิดให้พิจารณาและให้ทำตามนั้นอย่างเคร่งครัด อย่าเอาตัว ข้อมูลที่ผมให้ไปมันเป็นสิ่งที่เพียงแต่เป็นความรู้เปรยๆ แค่ผ่านมาแล้วผ่านไปแบบนั้นไม่มีประโยชน์ นะครับไม่มีประโยชน์ ไอ้สิ่งที่ท่านอยากหายนี่จริงๆแล้วอาจจะ เป็นแค่ลมเพลลมพัดก็ได้นะ ไม่เอาจริงเอาจังไม่มีข้อปฏิบัติหรือ อยากที่จะมีข้อปฏิบัติที่ง่ายเข้าไว้ ทำอย่างไรให้น้ำหนักตัวเพิ่มขึ้นโดยการกินอะไรก็ได้ที่ฉันยังชอบอยู่เงี้ย นี่เป็นอะไรที่ ไม่เข้าท่านะไม่เข้าท่า เป็นข้อมูลที่ผิดเป็นความคิดที่ผิดพลาดอย่างยิ่ง ต้องฝืนตัวเอง คนที่อยากจะหายเบาหวานต้องฝืนตัวเอง เป็นเบาหวานแห้งอยู่อยากมีกล้ามเนื้อเพิ่มขึ้น อยากมีน้ำหนักตัวเพิ่มขึ้นต้องฝืนตัวเอง ต้องฝืนตัวเองให้ถูกต้องนะครับต้องถูกต้องด้วยนะ ไม่ใช่ฝืนแบบ ส่วนใหญ่ไม่ได้ฝืนน่ะ ส่วนใหญ่จะหาวิธีการคือพยายามหาทางลัด ง่ายๆเข้าไว้ ทำยังไงให้เบาหวานหายโดยทั้งยังกินอาหารของอร่อยได้อยู่ มียาไหมมียาไหม มียาดีๆไหม มียาดีๆกินแล้วน้ำตาลลดแล้วยังกินอาหารที่ชอบได้อยู่แบบนี้ก็เป็นคนที่ ไม่มีความคิดเลย คิดแบบง่ายๆแบบนี้ เป็นคนแพ้ตั้งแต่ยกแรกแล้วนะครับมันก็ไม่มีทางสำเร็จได้ ดังนั้นคนที่เป็นเบาหวานส่วนใหญ่ที่มาหาผมเนี่ยมันก็มีหลายกลุ่ม กลุ่มที่เป็นกลุ่มที่ อยากหายแบบเล่นๆนะครับอยากหายแบบเล่นๆหมายความว่ายังกินอาหารตามใจปากอยู่กินยาอยู่ น้ำตาลก็ยังสูงอยู่ขึ้นลงสวิงไปสวิงมานะครับผอมลงผอมลงผอมลงแต่ไม่ยอมลดละเรื่องของการควบคุมอาหารเลย ไม่ยอมทำตามระเบียบของการ ห้ามกินอาหารที่ก็ต้องห้ามเลยยังคง พยายามแสวงหาช่องทางในการกินอาหารโปรดอาหารติดปากอยู่ แบบนั้นก็เป็นผู้ป่วยที่ผมก็ช่วยไม่ได้นะครับช่วยไม่ได้ งั้นการที่เราอยากจะหายเบาหวานในขณะที่เรา ทำตัวไม่ถูกต้องอยู่เนี่ยมันก็ไม่มีประโยชน์นะครับไม่มีประโยชน์ งั้นจิตใจต้องมาก่อนความเชื่อต้องมาก่อน แหล่งข้อมูลต้องหาให้เจอว่าแหล่งข้อมูลไหนที่เราเชื่อถือได้เราถูกต้องแล้วเราก็ตั้งใจจริงที่จะปฏิบัติจริงจัง แล้วก็ทำลงมือทำตามนั้นนะครับ การใช้อาหารทดแทนที่เป็นธัญพืช การใช้ กรดอะมิโน3ชนิดอย่างถูกต้อง อันนี้จะเป็นเงื่อนไขสำคัญที่สุด ในการที่จะสามารถที่จะช่วยให้ ผู้ที่ป่วยเป็นเบาหวานนั้นสามารถที่จะ ลด จำนวนลดขนาดหรือลดปริมาณของน้ำตาลสะสมลงมาได้ อย่างมีนัยสำคัญ แต่ในขณะเดียวกันต้องไม่กินยา นะครับเงื่อนไขคือต้องไม่กินยา และจะต้องมีวินัยการกินอาหารที่ผมวางแผนให้อย่างถูกต้อง นะครับ มีหลายคนที่เป็นเบาหวานอยู่ เอาอาหารผมไปกิน กินบ้างไม่กินบ้าง นะครับ แล้วก็มาหาผม3 ครั้ง 4 ครั้ง มาเที่ยวไปเที่ยวมาต่างๆ อาการก็ไม่ดีขึ้น เจอหน้ากันที่ไรก็ยังผอมกระหล่องอยู่นั่นแหละ นะครับ ก็ยังผอมแห้งแรงน้อยอยู่ต่างๆแต่ใจหรือปากก็บอกว่าพยายาม ทำพยายามกินพยายามควบคุมให้ถูกต้องแม่นยำแต่ว่ามันยังไม่ดีขึ้นเลย แต่ผมดูจากรูปร่างท่าทางแล้วว่าคุณไม่ได้ทำตามที่ผมพูด นะครับ พยายามไป หลบไป ซ่อนไปกินอาหารที่มัน ไม่ถูกต้องอยู่เพราะมันตามใจปากไง ความเข้มแข็งทางจิตใจมันไม่มี มันก็เลยช่วยอะไรไม่ได้นะครับ นี่คือสิ่งที่ผมพยายามที่จะพูด ให้ฟังทุกอยู่เสมอๆนะครับ ดังนั้นวันนี้จึงเป็นข้อมูลที่ ถ้าเผื่อใครเป็นเบาหวานแห้ง อยากที่จะน้ำหนักตัวเพิ่มขึ้น ต้องมีความรู้ก่อนนะครับ ต้องหาแหล่งข้อมูลมีความรู้ และก็มีจิตใจเข้มแข็งอยากจะหายจริงๆมีความพร้อมที่จะปฏิบัติตัวอย่างเข้มงวดจริงจัง คุณพร้อมหรือยัง คุณพร้อมหรือยังที่จะอดของชอบ อย่างสิ้นเชิงไม่แตะต้องไม่แตะปลายลิ้น คุณทำไหวไหม คุณมีความพร้อมหรือยังในจิตใจด้านนี้นะครับถามตัวเองเสียก่อน ถ้ายังไม่มีความพร้อมอย่าเพิ่งมา ท่านยังไม่มีวันได้สำเร็จแน่นอน นะครับไม่มีวันสำเร็จ ดังนั้นการที่เราจะจัดการกับเบาหวานแห้งแบบนี้จะต้องมีความพร้อมนะครับ วิธีการส่วนวิธีการกับอุปกรณ์หรืออาหารต่างๆที่จะช่วยให้ท่านนั้นปฏิบัติได้อย่างถูกต้องแม่นยำ ผมมีให้พร้อมอยู่แล้วเรียบร้อยแล้ว มีให้พร้อมอยู่นานแล้วตอนนี้นะครับถ้าเผื่อท่านสนใจก็มารับไปบริโภคไปทานจัดการได้เลย พร้อมกับข้อปฏิบัติ8ข้อด้วยกันทำตามนั้น สำคัญว่าท่านจริงหรือเปล่า ท่านเป็นคนจริงหรือเปล่า ท่านไม่โกหกตัวเองหรือเปล่า นะครับ เข้มแข็งพอไหม มีความสม่ำเสมอพอไหม อยากหายจากเบาหวานจริงหรือเปล่า นะครับ ต้องมีเป้าหมายชัดเจน แน่นอนนะครับถึงจะสามารถที่จะ สู้ได้ ครับวันนี้ก็ ให้ข้อมูลเรื่องของความเข้าใจผิดของคนที่เป็นเบาหวานและอยากจะ มีน้ำหนักตัวเพิ่มขึ้นทั้งๆที่ยังขาดความรู้นะครับ เป็นคำถามที่ผิดนะ เป็นเบาหวานมาแล้วก็ถามว่าอยากอ้วน เป็นเบาหวานแห้งมาแล้วอยากอ้วน คำถามนี้ผมไม่อยากฟังนะ เพราะเป็นคำถามที่ผิด ไม่ควรถามแบบนี้นะครับไม่ควรถามแบบนี้เอาใหม่นะครับ ดังนั้นถ้าเผื่อท่านอยากมีสุขภาพที่ดีอยากจัดการกับเบาหวานให้ได้ เพราะเป็นเบาหวานแห้งมานานแล้ว ติดต่อผมมาก่อน นะครับแล้วก็ ตั้งอกตั้งใจปฏิบัติตามแผนที่วางแผนไว้ให้อย่างเคร่งครัดนะครับและท่านก็จะได้ประสบความสำเร็จอย่างแท้จริง อย่างหลายคนหลายร้อยคนเป็นพันคนที่เขา ผ่านเข้ามาในซีเครนแล้วก็หาย จากเบาหวานอย่างแท้จริงเพราะว่าเขาเข้มแข็ง เขามีสติ เขามีความสม่ำเสมอมีความกล้าที่จะ <coughs> เปลี่ยนแปลงตัวเองอย่างแท้จริงได้นะครับ วันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับ พรุ่งนี้พบกัน สวัสดีครับ